ทำไมถึงอยากมา Shark Tank กันคะ ถ้าเราพูดว่ามันจะต้องมีพลัง เราเนี่ยแหละที่จะมาแก้ปัญหาวันนี้ เราสามารถใช้น้ำเสียงพวกนี้ได้ อันนี้คือสิ่งที่ Shark จะถามมาก ๆ ชัวร์ๆพอเราบอก benefit เสร็จเนี่ย สิ่งที่เราจะต้องเล่าใน สาม นาทีนั้น คือการบอก detail และ business model ดังนั้นวันนี้ที่เรามา เรามองว่าถ้าวันนี้เราไม่มี investment เลย เราก็ไปได้ แต่เราอาจจะไปด้วยความเร็วที่ หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่วันนี้ถ้าวันนี้ Shark เห็นด้วย Shark invest ที่ สิบ ล้านบาท แลกกับแพลตหุ้นสามสิบหุ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์บนแพลตฟอร์มที่มีลูกค้าพร้อมที่จะ onboard แล้ว
อันนี้คือคือช่วยเรียงระเบียบ story เราได้มหาศาลเลยครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
คุ้มมากเลยครับ
คุ้มดีใจดีใจที่รู้สึกว่าคุ้มค่ะ
เนื้อหาที่ผมจะต้องเอาไปเล่าให้กับผู้ฟังที่ไม่รู้จักธุรกิจเนี่ยจะทำได้เล่าได้ค่อนข้างยากมาก โค้ชทำให้มันดูง่ายขึ้นครับ ก็ขอบคุณสำหรับช่วงเวลาแล้วก็คำแนะนำที่เป็นประโยชน์อย่างนี้ครับ
ได้ความรู้มากครับผมแล้วก็เอาความรู้ไปปรับใช้อีกหลายอย่างเลยครับผม
ที่เราได้วันนี้ก็คือเราได้คำแนะนำนะครับผมแล้วก็ ข้อมูลดีๆที่ทาง Shark แนะนำให้เรานะครับ
คำแนะนำของ coach เนี่ยก็คือทำให้สิ่งที่เราควรปรับปรุงเนี่ยมีเยอะขึ้นคือต้องทำการบ้านเพิ่มเพิ่มอีกเยอะเลยครับ
เรารู้เลยครับว่าการที่มีคนมาบอกกล่าวเราว่าตรงไหนเรายังขาดยังเหลือยังเพิ่มเติมอันนี้เป็นประโยชน์มากๆฮะบางทีเราเราไม่รู้หรอกครับว่าเราขาดเราต้องเติมอะไรกันยังไง
สิ่งที่เราได้มันมันมันมากกว่านะครับ มันทำให้เราแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเราภูมิใจที่ได้ได้คำแนะนำจาก coach นะครับ
บอกได้เลยว่าเราคิดว่าเรารู้ในสิ่งที่เรารู้แล้ว เราคิดมั่นว่าเรามั่นใจในธุรกิจที่เราทำแล้ว แต่พอมาวันนี้ครับเหมือนว่าเรามาเปิดโลก เรามาเริ่มต้นใหม่
coach ใจดีมากเลยค่ะแล้วก็ได้ข้อมูลแล้วก็ความรู้เยอะแบบโอ้โห ไม่ใช่แค่ว่าเตรียมตัวนะคะ แต่ว่าทำไมบางอย่างที่เรา miss ไปแล้วแบบทำไมเราไม่คิดถึงมาก่อนถือว่าแบบสุดยอดมากๆเลยค่ะ